เปิดใจไม่ทันข้ามวัน โซเชียลแห่แชร์ภาพ เบลบุษยา ทานข้าวกับเพื่อนสาว และมีตงตงกฤษกรอยู่ในภาพด้วย ยังไงกันคะเนี่ยตงตง เพิ่งออกมายอมรับว่าคบสาลี่ตอนเช้า ตอนบ่ายกินข้าวกับใครคะ สำหรับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร หรือตงตงเดอะสตาร์ เพิ่งจะออกมาเปิดใจกับสื่อยอมรับแบบสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับนักร้องสาวรุ่นน้อง สาลี่ โสมวิมารา หรือสาลี่เดอะสตาร์ หลังมีภาพทั้งคู่ไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกัน แต่ไม่ทันพ้นวันโซเชียลแห่แชร์ภาพจากเฟซบุ๊กของเบลบุษยา ลูกสาวบรรหยิน ตั้งภากร อดีตคู่กรณีของดิวอริสรา ที่ได้เช็คอินร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีภาพของตงตงอยู่ด้วย และที่ทำเอาคนโฟกัสหนักคือ ผู้หญิงข้างๆคือใคร ซึ่งในภาพนี้เบลได้เขียนแคปชั่นด้วยว่า วันนี้ตาไม่ถึง วันหน้ามาหึงไม่ได้นะ และเมื่อมีคนไปถามว่าใช่ตงตงไหม เธอบอกว่าใช่ตาดี ซึ่งภาพดังกล่าวได้ถูกแชร์ก่อนหน้านั้นเมื่อ 5 วันที่แล้ว ก่อนที่หนุ่มตงตงจะออกมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องว่าคบหาดูใจกับสาลี่ แต่พอเจ้าตัวบอกว่าศึกษาดูใจกับสาลี่อยู่ จึงทำให้คนที่เห็นภาพนี้ต่างแชร์และถกเถียงกัน และตั้งคำถามมากมาย งานนี้ต้องรอโอกาสได้เจอหนุ่มตงตงอีกครั้ง เพราะนี่อาจจะเป็นกลุ่มแก๊งแค่เพื่อนๆกันก็เป็นได้ค่ะ แต่งานนี้ไม่ต้องรอไปถามเรื่องนี้กับตงตงแล้วนะคะ เพราะได้มีตัวแทนหมู่บ้านจากชาวเน็ตท่านหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับของสาลี่ก็ว่าได้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แฟนคลับท่านนี้ได้ไปคอมเมนต์ใต้ภาพที่สาลี่เพิ่งลงล่าสุดว่า น้องสาลี่ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตงตงมาอีกแล้ว รอตงตงชี้แจงนะคะ ภาพไปทานข้าวกับสาวอื่น แอบเป็นห่วงน้องค่ะ สาลี่ก็ได้ตอบกลับมาว่า คนในรูปเป็นรุ่นพี่ที่หนูรู้จักเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องชี้แจงเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเคลียร์จบประเด็นไป แฟนคลับก็แอบเป็นห่วงนะคะ แต่เจ้าตัวก็ยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ก็เรียกได้ว่าสาลี่ก็ถือว่าเป็นคนรักที่ดีค่ะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจในคู่รักของตัวเอง และก่อนเปิดตัวว่าคบกัน ตงตงกับสาลี่ก็ซุ่มคบศึกษาดูใจกันมาก่อนแล้ว 5-6 เดือน ต่างฝ่ายก็คงต่างรู้นิสัยของกันและกันแล้วล่ะค่ะ คงจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ